បច្ចេកទេសខ្លួនចាប់ជើងជាប់ក្នុងចាប់ស្ដាំពីសាមីវិញឆ្វេងពីសាមី
One,
ធ្វើការរាប់
two, three
ជួយអាយជើងក្រោមពីសាមីអាយ
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
លោកឆ្វេងទាត់ក្រោមរបស់សាមីបានជមេទាត់ជើងក្រោមពីសាមីបានជមេ
First
អូ
one,
យ
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมีความคิดเห็นของเพื่อนบ้านเราอย่างชาวกัมพูชามาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับกับควันหลงหลังศึกมวยกุนขแมร์จัดขึ้นที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาโดยในรายการนี้มีคู่เอกเป็นนักมวยไทยก็คือสุดสาคร ส.กลิ่นมีนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นแพ้คะแนนให้กับพรหมสำนางไปนะครับเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายที่ไม่เอื้อภายหลังจบเกมนะครับก็มีประเด็นดราม่ามากมายกับแฟนมวยชาวไทยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับไฮไลท์สำคัญนั้นอยู่ที่การชกของแซมมี่นะครับซึ่งนักชกไทยพบกับเซียนเลวีนักชกกุนขแมร์ขวัญใจเจ้าถิ่นนะครับซึ่งมีดิเอโกเตเซล่าไอดอลของชาวกัมพูชานะครับที่เพิ่งได้รับสัญชาติเขมรไปหมาดๆเป็นเทรนเนอร์ให้เกมการชกของคู่นี้นะครับเป็นการสู้กันอย่างสูสีโดยแซมมี่นั้นโดนนับไปก่อนในยกที่สองและกลับมาได้นับคืนในยกที่สามนะครับจากนั้นแซมมี่กลับมาโดนนับอีกครั้งในปลายยกที่สามเข้าสู่ยกที่สี่แซมมี่มาได้นับจากจังหวะฮุกซ้ายแล้วก็จากนั้นแซมมี่ได้มีโอกาสปิดเกมนะครับเตะเจาะยางน็อกเซียนเลวีไปในยกที่สี่นะครับหลังจากการชกเสร็จสิ้นนั้นศรีจันทรรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก โวยฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับโดยระบุข้อความว่าหลังจบการแข่งขันระหว่างเซียนเลวีกับนักชกไทยในฐานะรองประธานสหพันธ์มวยเขมรผมรับรายการนี้ไม่ได้จริงๆประการแรกทำไมชกเจ็ดคู่ชกเพียงแค่สามยกแต่เซียนเลวีชกถึงห้ายกประการที่สองเซียนเลวีต่อยกับนักชกไทยในยกที่สามทำไมกรรมการช่วยห้ามไม่ให้เซียนเลวีปล่อยท่าไม้ตายใส่ฝ่ายไทยและประเด็นที่สามทำไมถึงจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติในตอนนี้ทั้งๆที่ซีเกมจะเริ่มอีกในยี่สิบวันข้างหน้าหากนักมวยได้รับบาดเจ็บใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ จากโพสต์ของรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชา ก็มีแฟนๆหมัดมวยนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมครับบางคนเขาบอกว่ากรรมการโกงบ้างแหละใช้เงินบ้างเข้าข้างนักมวยไทยมากเกินไปนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะไปโทษกรรมการนะครับสำหรับความคิดของแอดมินนะครับกรรมการห้ามเพื่อนับแปดนั้นมันก็เป็นการทำหน้าที่ตามกติกาตามแบบสากลนะครับถ้ากรรมการนับแปดก็เท่ากับว่าจะโดนหักสองคะแนนแล้วมันโกงตรงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับในจังหวะที่นักมวยเขมรโดนหมัดของแซมมี่ก็เดินเซไปแซมมี่กำลังจะมีโอกาสตามไปซ้ำนะครับแต่ว่ากรรมการก็ห้ามไว้เหมือนกันมาตรฐานเดียวกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของพวกเขาดูนะครับโดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเป็นศรีจันทรนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้โพสต์ว่าฉันจะเปิดการสอบสวนนี้และหาผู้ที่อยู่เบื้องหลัง จากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเห็นด้วยและสนับสนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีการสืบสวนต่อหน้าคนทั้งราชอาณาจักรคนถัดมาได้คอมเมนต์ต่อว่าคำถามของคุณมีเหตุผลจริงๆโปรดสนับสนุนโดยเฉพาะประเด็นกรรมการผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมกรรมการที่ดีไม่อยู่ทำหน้าที่มันเป็นการจัดการแข่งขันเพื่อหารายได้หรือเปล่าใช้สัญชาติอะไรกันฉันขอแสดงความนับถือขอให้คุณศรีจันทรโชคดีชาวกัมพูชาท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าเขมรเรามีพวกขายอุดมการณ์ประเทศถึงมีภัยขอนับถือคุณศรีจันทรมากๆคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าสนับสนุนคำพูดของคุณอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามให้ผู้ตัดสินออกมาชี้แจงประเด็นนี้และผู้ตัดสินไม่ควรทำหน้าที่ในรายการมวยเพราะจะทำให้ชาวกัมพูชาเสื่อมศรัทธาประชาชนอาจเลิกสนับสนุนผู้ตัดสิน คนถัดมาได้บอกว่าทำไมผู้ตัดสินถึงทำเช่นนี้เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่จะหลีกเลี่ยงหากผิดพลาดประการใดขออภัยคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าสำหรับผมเซียนเลวี่ทำได้ดีมากแต่ทำไมกรรมการทำแบบนี้นักมวยกำลังบุกแต่ว่ากรรมการขัดขวางจังหวะดูสภาพนักชกไทยยังมีสติทำไมถึงต้องนับหรืออยากช่วยนักมวยไทยขออภัยหากฉันพูดผิดเพราะฉันดูไลฟ์สดจาก เฟซบุ๊ก คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าได้โปรดไล่ผู้ตัดสินออกไปและลงโทษเขาเขาทำสิ่งนี้เพื่อกีดกันผู้เล่นทุกคนส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าผมก็คิดเหมือนคุณนักชกของเราเอาชนะนักชกไทยแต่กรรมการไปช่วยจับฝ่ายไทยถ้าหากไม่ช่วยฝ่ายไทยเซียนเลวี่ต้องชนะน็อกในยกที่สาม คนถัดมาบอกว่าอย่าให้เขาบอกว่าเราแพ้แล้วเราไม่ยอมรับเพราะการแข่งขันจัดในดินแดนของเขมรของเราคนเขมรของเราเป็นคนจัดอย่าให้พวกเขาบอกว่าคนเขมรของเราจัดรายการเองแล้วพอแพ้ก็ไม่ยอมรับ คนถัดมาครับบอกว่าควรมีการสอบสวนทั้งการกระทำและความสามารถของผู้ตัดสิน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผมสนับสนุนคำพูดของคุณศรีจันทรแต่ผมคิดว่าฝ่ายไทยถูกซื้อด้วยเงินด้วยเหตุผลบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังผมชอบดูเซียนเลวี่ตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าเด็กเขมรทำได้ดีด้วยความมุ่งมั่นของเขาฉันจะสนับสนุนเพราะฉันรักในศิลปะการต่อสู้ของเขมร คนถัดมาได้บอกว่าหากพบว่าผู้ตัดสินทำอะไรผิดพลาดหรือลำเอียงโปรดใช้มาตรฐานเพื่อทำการศึกษาเพราะมันกระทบต่อจิตวิญญาณของแฟนมวยคนถัดมาบอกว่าแข่งรายการระดับนานาชาติคู่อื่นชกกันสามยกแต่เซียนเลวี่ชกกันห้ายกมันไม่ใช่การแข่งขันเพื่อชิงเข็มขัดเป็นการแข่งขันเพื่อกระชับมิตรฉันไม่เข้าใจจริงๆกรรมการดูเหมือนจะสนับสนุนผู้เล่นไทยเนื่องจากในยกที่สามเซียนเลวี่ได้มีโอกาสน็อกนักมวยไทยแต่กรรมการขัดขวางนับผู้เล่นไทยก่อนฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเห็นคอมเมนต์คนนับหมื่นวิจารณ์กรรมการอย่างมาก ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าฉันสนับสนุนประเด็นที่สามอย่างยิ่งนี่คือเกียรติของประเทศของเราไม่ควรมีการแข่งขันที่สูญเสียความสามารถของผู้เล่นขอบคุณสำหรับความสงบส่วนคนถัดมาบอกว่าผมสนับสนุนคุณศรีจันทรคำพูดของคุณศรีจันทรถูกต้องที่สุดฉันสงสัยว่ากรรมการมาจากประเทศไทยหรือว่ามาจากกัมพูชาอย่าทรยศความเป็นเลิศและประเทศชาติของตัวเองเพราะเงินเพียงน้อยนิดคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าทั้งหมดนี้ทำเอาผมเศร้าไปเลยใกล้จะถึงวันซีเกมแล้วนักมวยของเราจะกลับมาแข่งขันได้หรือไม่อยากได้ผลประโยชน์เพียงน้อยนิดระวังเสียผลประโยชน์ก้อนใหญ่ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าผมคิดว่าเซียนเลวี่จะเอาชนะในยกที่สามเพราะทุกคนนั้นคิดว่าชกเพียงสามยกแต่ถึงอย่างไรฉันก็ยังสนับสนุนเซียนเลวี่สุดหัวใจชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่าสำหรับผมผมไม่เข้าข้างนักชกมีแพ้มีชนะเสมอเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าหากการแข่งขันมีเพียงสามยกเขมรของเราจะเอาชนะไปแล้วฉันสงสัยในจุดนี้เหตุใดผู้จัดการแข่งขันจึงจัดการแข่งขันที่แตกต่างกันคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าสำหรับคำพูดของคุณประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สองฉันเห็นด้วยแต่ข้อที่สามไม่ควรถามเมื่อจบการแข่งขันเพราะคุณควรคุยกันก่อนเกมนี่เป็นเพียงความคิดของฉันหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าให้เซียนเลวี่ยอมรับผลและฝึกฝนความแข็งแกร่งของขาถ้าขาของเขาแข็งแรงขึ้นเขาจะหาคู่ต่อสู้ได้ยากอย่างแน่นอนแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของแฟนมวยชาวกัมพูชานะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับจัดกันเองแล้วก็โวยกันเองนะครับท่านผู้ชมครับหากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถร่วมพูดคุยคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ